กำลังสกออกจากน,น,น้องร้องน้อเอ่อเขาเดินทางเพรลกิ้งาษาอังกินว่าเพรลกิ้งเดินทางไปประมาณ4กิโลแล้วไปกินข้าวปลากินข้าอยู่ป่าหาไซบอร์ดแล้นะนั่งกินอย่างนี้บนโต๊ะเลยว้าวนะบบอ,าอาเชื้อมันก,กินหนักอยู่ตลอดนะโอ้่นก็ได้ตั้งชื่อน่าทุกศาเสือโอ้ยู่แม่อยู่ป่าเนาะ สบายดีน้อเฮาเมื่อนี้บ่ได้ไปน้ำหัวกทีเจมนอนปักเมื่อนี้ยทีเจมมันไปอันนั้นไปถ่ายอีพีเพลงใหม่เพลงกูบอกหน้าสองเฮาเอารถเอาล่างให้เพิ่นยืมไปถ่ายอีพีเพลงส่วนเฮาเนี่ยมาทิปครับอ่าหมูนอนี่คือหมูข้าวนอติซื้อน้ำน้ำซื้อนิตี้เอ้าจีเจมแล้วก็เอาเป้าเนาะแล้วก็ไอ้ผู้ถือกล่องเนาะ ซื้อเน็กเนาะอ่าเป็นไอ้เน็กเนาะจี่น้อยเาสิไปตาตาขมืดปะไม่แนแหละแลเขาชิไปตาขมืดมเ,เนาะ,นะเป็นบอลถ่งเทียวของบ้านเราอยู่แป้งจะมาซักประเทศลาวเขานี่ยเป็นอยู่เมื่อปักซอง,องเดินทางนี่เป็นออกจากปักซี่ไปหาปักซองเนาะว่าเขาจะเบิ้งทางอ่าระยะทางประมาณไปตาขมืดกรับประมาณหาชิปไปกุลักเนี่ยหาชิปหกชิปมันจะขอไปเลือกเลือกแต่ก็ชิปไายวิววิวบนทาง ที่ว่าเขาเี่ไปนี่มันมียังแน่ย่างเป,เป็นตายางาังแนวแต่มีหาดอีสังแนวนอตามทางหักบริเวรออกกว่าข้าว่าวเลยมันเด็กเขาไปนอนขึ้นนึงนนอยู่หุ่นนอต้าหนอข้าวกำลังถุมาฮอดทางเขามีนอตทางเขามันอยู่โอ้แสงแสงอะไรครับคนเด็กเขาเด็กแสงทางเขาเเลยนาะี่างนอตเมนรถท่องเที่ยวน้ำเที่ยวตัวสีไปนี่แหละ ไปตาตู้ข้าสิเขาไปเดียนแมนรดน้ำเชียงเข้เขาไปทางตาขิไปนอนยู่ใม่ปลาคื้นข้็เขาปาทตัสอฝ่ายโอ้น้องฝ่ายน้องลวงมีรถขันนี่แมนขี้มาเจในมืองหมดแต่ปกซี่วมดเลข้กะจถาเาคือกันไป่ายด้วางเขาไปท้างเขาน้องลวงโดยโดยไปก่อนโดย ของน้องไทยนี่ข้าวนึงอันนี้ที่รถไฟขับมาขันเนาะนไปที่ลำตานะไปที่นลำตานเหรอนี่น้นองไปน้องดูบ้านน,น้องดวงน้องทางเขาเขาหยุดไปไปแต่อาหารเ <laughs> นาะเป็น <laughs> ทางเขาสีเขาไปพ่ายู่กันหนีก็ยังโบกเยเขมามาสาวนะอยู่ไปอีก22กิโลเขาไปอีก22กิโลคือเหมือนมาเนาะ โอ้นี่แม่นน้องหลวงเนาะเฮาเครื่งเสือปัดเมรื่องชงโอ้เขามาสวงอยู่นี่เดินส้วงเสือบุญสทงเขาซึ่งก็เป็นน้องนี่แหละบนเวงเสือปัดเครื่องชงนี่ร้านใหญ่น้องหลวงทางเข้าไปนี่ก็เป็นจีนน้องใส่ีบบอไ่ได้มันหนักเออขี่ข้าง ใช่ด้านทางดีเนี่ยจะเลยหอดทางพอดีมีตอนนี้ยังทางดีเนาะไม่เฮานเดยดิบ่ได้น่งแบบสบายมีต่คับรถให้เขาขี่รดนี้มีแค่ได้น่งมีผู้กบารครทยคร่ขับรถท่านกำบเจทยน้องหลวงเนี่ยห้ป้ายไห้ท่านดีพอดีเพราะน่าตมีเอียง อายเขามาห้วเนาะสถานที่บนเขาาิพาเขาไปโอ้แมนิพาเขาไปสบายดีครับสบายดีสบายดีรถขเลยได้อ่าแมนไม่เข่าเกี่ยมสีขาวไปเนาะไปไปฟ้าแมนฟูอ้ายว่าสินัำทางไปบว่ โอ้โหฟุ้งกันอยู่ว่าห้าเกี่ยมสิเขาปลาเขามาเกลือกเติมเป็นขอมานนี่แมนหานบนนั่งนี่สถานที่นี้แมนนั่งเกี่ยมเกี่ยมเดินทางเขาปลาเป็นมาต้องมานั่งคาอยู่นี่ก่อนเ้าสิจะน้อยห้องเกี่ยมอุปกรณ์เกี่ยมคล้องเนาะเกี่ยมเครื่องเกี่ยมคล้องเพราะว่า บางที่ฝ่ามันแจงก่ะดีอยู่ที่สีไทยอันนั้นอ่าฝา่าแจงหัน่อสีไทยดาวเบิ่งวันสีเห็นดีบอ่ออยู่ปากซองถ้ามองมันบ่ลงนี่เป็นเครื่องของอุปกรณ์เดินทางป้ะกระเป๋าอย่างสงมบัติสีแดงสงมบัติผีดึกแค่กระเป๋าเซเลอฟ์คือว่จะไปแต่งหนาวแัน้น แมนตัวไหนตัวไหนเขาแล้วเขาเอาเขาในรถจะน้อยเนาะเขาคอเมียนเครื่องก็นาะกระเป๋าไคล้อเมียนเครื่องเมียนคล้องก็นาะที่เขาสิเขาปลาแต่เดี๋ยวกันต่อไปเขาเดินทางมาหอดเกี๊ยมสิออกไปไหนเดินทางมาหอดบอลสีจุดนัดพบซะ ว่าไกด์กเขาจะมีน้ำท,ทางที่คุณน้ำทางเทอาไปของนี่ไยไปเอง,เองคือสีลง้ง oh <no. S 1> เหละให้เี่ยมอ,อยุปกระกอีกเพ่องเนาะของเาซ้ำอ่นอาอนาะาาอ,าอ,าอะไรก็ค้ากล่อบค้าก่อนกระเป๋าอะไรก็กระเป๋าผายของเ,าเราเพราะว่าเขาจะสีลองไทยไว้ธรรมศาสตร์ยันสีเงางาสำเนาไว่าพ้นต๊ะสีบรไทยพ้นบนต๊คือจีนไทยเจ้าน้อยห่อจังสียวเดินทางห่อเกี่ยมอุปกรณ์ยังก่อนยังถ่าไกดอยู่กไก่กำลังเสียออกมาเนาะ ว่าหายวเลือโดดเาเกะเกียมสีอไปเลจะนอนงไห้ใมาก่ะสิเซกคุณน้ำพอยู่นี่หาเนาะคุณมีบอลอดเซกไงวหักงามีอากาศกรเย็นดีมันถือประมาณมองิเปมงอุณนภูมิเขาอยู่ประมาณมอง้าสองศาหรือ้าสามองศาอย่เีองศาส อากาศเย็นดีอยู่ปากซองเขาย้อนตกงามแรงนี่สิลงอยู่ประมาณหม่อง20 20องศาหรือ10ปลายองศาว้าวบ่แม่แม่อ่างามแรงมันตกฮอดจักองศาอุณหภูมิบ่ได้เบิ่งบ่คือ่เบิ่งว่ายามค่ํยามหยังบ่ได้เบิ่งบ่คือสิหนาวเนาะไหลได้เนาะประมาณหม่อง10ฮอดบ่โอ้อากาศเย็นดีประมาณคือเน โอ้มันหนาวอีกทีลงเพียงเีเพียงเียก็มือนี้ก็แสงว่าสิลงประมาณมองเพียงเศร้เปลายหรือว่ามอง19 18นี่แหละบ่ฮอด78เพราะมันบ่มยามหนาวเด้เป็นยามฝนโอ้ฮอด3ก็มีเนาะยามหนาวเนาะอ่าสําหรับผู้สิมาเที่ยวเนาะ มาแย่ลมนหนาวค่ะก,ก็มาเป็นเป็นแบบบรรยากาศยหวบรรยากาศหนึ่งนี่มันเป็นย่ลมฝนเพราะ่สีนหนาวคักแต่มันย่ลมหนาวสามองศาก็มี่เราบ้านั่นแม่ตูเราบ้างเราเข้ากับเคยสัมผัสอยู่อากาศเพียงแต่หอดหาองศาสังหารอยู่ปากซองแต่ว่าสาวองศาโบเคยเจออ่าสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวขเขามาเที่ยวอะไรเราบิดโควิดซะนี่แม่นสวงโควิดมันแบ่บมีคนมาเที่ยวมีแต่๋ยวฝ่อเ,เองเที่ยวภายในอ่าเจอกันอีก ผู้น่ะตอนยางเดินทางตามทางยางเขาจินยางไปตามทางนี่ทางเขาจินยางยางเขาไปไกลเต๋อวอกยางพู้นจนสุดพู้น่ะแล้วเกี่ยวอุปกรณ์เอลเบิดนะเครื่องของเขาเครื่องกินเครื่องยางว่าจีไปนอนอยู่เตัวเพื่อนปุ๊บไปนอนเขาเขายังบเอาบ้านไกลเปินมาหัวแล้วนอ๊ะเกี่ยมเสียงออกไปเลยยังหายไอ้นอ๊ในน้ำซื่งอีกเนาะ น, Box, นี่เนาะเกี่ยวเกี่ยวอุปกรณ์อ้านี่ยแนะนำซื้อให้ให้เนี่ยแนะนำซื้อเนี่ยชื่อซินไส่อ่าชื่อซินไส่เนาะเจราคนปากเซกันกับเข้าเห็นแต่เนาะกับปากเซ่เราจะอยู่ไหนาอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านรักเกียรติจักรสันโอ้รักเกียรติจักรสันนะโอเคแมนยู่มอจอเฮ็ดเบียกอยู่ชัดเปลี่ยนมาได้ิปลายปีเดียดิว้าวผสมก็ซานี่คือสีขนาดเนาะ แจ้งคิดนะเป็นไงโอ้คอยตุกเรื่องคิดคนนักเรียกายเป็นไงอายเป็นเป็นปุ่นอายเป็นนอปูเป็นน้ำทางไปเ่าสีเดินทางไปเพราะว่าทิปนี้จยากส่วนทีเจมก็โขดยังอยู่มาอยู่โขดคนมากคน่ดเนาะคนไป็นไทยพีเพลงคนนี้เข้าเป็นแบบสไตล์ของพ่อมาแบบเคียวก่รรช่างกรข้าพักพรนี่มันคือเกี่ยมนะข้นมีคนไปน้ำกับนสีโคนคือคนน้ำทาง ສະນ້ອຍວ່າປອດໄພດີມາສະຖານທີ່ເຮົາອດໄພເກາດເນบ่ຄືຊິບໍ່ຍາກົນຟາຄມ่ອือດຮົີ້ບໂອໄປຖ່ື່ອອືນເກັມພີໂກເືີເບິພນ กูเนี่ยอื่นหัอยู่หัวกูหมอกุ๊กใหม่หัวอยู่มือกูรู้ดีนะเนี่เขาทีเดินทางอีที่แบบนี้ว่าหายเราก็มาหอดะเตรียมเสร็จอุปกรณ์ยังไงได้เซฟตี้ยังไงได้ทุกอย่างหมวกมือกันหัวเต้นนี่ใช้มมวยใช้ตีมมวยสบายเลยกันเนาะจะไแมันห่อไปเดินทางไปเรื่อยเนาะนี่รู้ประกอบจาได้บีบรือเปล่าเอาตอนนี้กำลังสิออกจากน้องกอล์กเนาะ เขาเดินทางเทควิ <see> <monastery> <The> ่งเขาษาอังกิจวัตรเทควิ่งเดินทางไปประมาณ4กิโลแล้วไปกินข้าวปลากินข้าวอยู่ป่าไปเดินกันกินเขาปลาเมนเท่า์ระยะของมาเนาะตามทางนี่เป็นแม้ขั้วเราทางหนาเป็นงูเห็ดกินเห็ดกินเป็นข้าวปลานี่แหละโอเคทางลาดล่างเนาะเอายกมือในที่ทางลาดล่างฮะมาคืองงงอย่าง ทั้งหลังเนาะเอาอยากเดินไปไหนเยน้องเดินไปตามทางเดินทางไปวอนฮอสิไปนะไปโุนสลิงยังอยังีไก่เนาะถ่ายไปเถอะหน่อยเถอะน่อยนอนตัดเป็นวักเนักเป็นวักไปไอ้เบิ่งน้ำกันเดี๋ยวยังเสียไอ้เพื่อนแนะนำว่าไม่ยังไม่ยังแน่เนาะชิบแนะนำห้องกระิบทายมาในคลิปเดียวด้วย ของฟางอ่ะามาสวยเลยโอ้แบบเขาเดินทางถามไปแม่นฮอบมหอนแม่นเข้าจีแม่นไกด์บ้านพันจีเขามาสวยเนาะสวยเหาช่วงคู่มือโอ้ยู่ยู่นี่เป็นแม่นยังบ่อันนี้มันเป็นเขื่อนบ่โอ้ยน้องเขาลงอาเบอร์สองนไลน์เอว่าเดีเขาหยุดโบเหตตต่อไปแล้วโอกาสของเขาเพราะว่ายังเพราะว่าท่างบ้านกับพวกพระธาตุพีนเขาบ่บไฮ กีนม oh, so, like oh. okay. the no ันใช่กระถานก่อนได้อย okay. ู่โอ้อย oh, ุทธเงินบอกพราะคนในได้ดินตัวนั้นของเขาเขาบอกให้พอยังบ่ทันระเบิดตัอยู่การงเขาเลยโจ๊บโบ้เฮ็ดตัวนี้เนาะเขาบอกตอนนี้น้ำเล่นเต็มนี่โอ้ขนาดเลยเนาะโอ้นขนาดเต็มนี่เขาสิปล่อยปลาแทนเขาโอ้ให้บาทที่ปล่อยปลาแล้วหลังเป็นน้องบ้านยังบ่บ้านน้องหลวงโอ้หบ้านน้ำพัดน้องสิเป็นของบ้านบ่ซุ่มหมู่บ้านโอ้เพิ่นปล่อยปลาเนาะอยู่บ้านแม่นของบ้านเพิ่นสิีฮับพี่สอเบิดแม่นบ่ปลาโอ้ อลไก็พากันมาหาเบิดบาทเนาะแบบขึ้นในขนาดเนาะโอ้าขาดกี่รอกเนี่ยข้ามาพากันมาหาเขาก็เป็นทิพย์ลยปุ๊บล้ใส่กันหมดลยเออคะแนนมวนแน่แน่นนะมวนเดี๋ลุขันเอออมวนน่แน่นนะเขากำลังย่างไปต่อเลยแต่ายบเบิ้งเตือนน้อยเตือนน้อยนางนีเคี้ยวเคี้ยวงามเนเคี้ยวสกป๊กให้น้อเคี้ยวแบบ ไกลกับก nó, e ุ้งหมอกุ้งใหม่งามๆนะฮะเอาเดินทางไปต่ออีกเนาะไอีกไกลเนาะสี่กิโลเนาะเหอยนางเนาะไปประมาณสี่กิโลยังไปเสียงจักจอกจักจันยังทรประสาทกันยังดีอยู่เนาะไปเอาไปเจอต่อเนาะแบตอนานี่อันนั้นในเนาะหน่อยเนี่ยเจอกันต่ออีกขอาไม้เนาะมีวัดรดีไหม อยู่ในบ่อนข้าวยางขามาเ่านชิบิว่ะคือวัดกับวัดหลวงเดินทางสิทามพื้นนอกพื้นบซะเขามาหอนวัดเงี้ยตัวข้าสิทางขาผ่านวัดนองหลวงวัดนองหลวงเนา่อยวันนี้ห่อนไงที่ด้บัดเ่ราะัดนองหลวงเนี่ยทางปียังทางปียังไกลข้าบ่อไรเขาไปเนาะน้าวัดเนาะวัดนองหลวงหอมว่าในป่าก็บเลยกึ้นไปไหนข้านบอกสามลักที่บอก แนนมนมาหอนวัดน้องดวงก็แม่นแม่นยังยขึ้นเขาไปในต่ออีกได้เพราะอันี้ยังเป็นาดา้านนอกของวัดที่ชื่อเพราอากาศทีเย็ยนดีขนเขาเป็นลุกต้งไปลุกอ,อยูเ่เพราะเขายัาง,ออยางเดินทางไปต่ออีกยังเดินทางไปต่อเสียงจะต่อจะกันกย่กโอ้ขนาดนะออยังไม่มีธรรมศาสตร์เป็นยังขึ้นธรรมศาสตร์เลยเพราะว่ามีตะโก้ใหม่เป็นแฝง มีปนะา,ากเส้นม้วมุนี่นะผมหูว่างเด็กชอีกตังอีกกลยังอ่าแล้วเฮาเห็นบอกหิ้หมไม่มีนะอ่าเป็นเท่าเป็นไข่สิ่งกำกุกใหม่ยังแบบธรรมาศาสตร์แบบปลาล้วนนะแล้วนะแล้วเฮ้ยตัดต่อไปต่อเฮายสีนยยยห,นนนหนสะดพูงหรือว่าเฮายยางกินเขากินเขาเนาะครับกินเขาเนาะเจอกันเนาะอ่าหายผลชื้อหายนอกเพราะว่าเฮ่ย กคส่โต๊ะว,วาสีหน้าอะไรเพราะว่าใส่ซองมืนไข่ ต็แสดงขี่ตูมไล,สไลสไส่สัตว์มาเนาะเจอกันอีกต็โตไปเนาะเบสเท่ากับไก่สีมืดแหละเอามาห่อนข้างเลยมีผลานหินห่อนบนผลานหินอยู่แต่เนาะย่างาๆไปต่ออยู่ข้างล่างนี่งามเลยหางถึงงามเลยข้างล่างนี่หางถึงงามดีว่าอะไรท่านอาจารย์สีไทยชนะโอ้ ยางเต้นมือเนาะนี่เป็นพลาสติกขอ,อยางให้ดีก็เนะาะเพราะว่ามันเป็นพีชมือร้ายแม่นำปุ๊กตาเชื้อแล้วเข้าแยกรีดเขา,าปุ๊อุปกรณ์ก่อนเนาะจะนอาจะปุ๊อุปกรณ์นี่ตาเท้าปูกับใส่งากลก้วยเอ้า นหนึ่ีตอนกินเนาะกิน่ทั้งรังเรียมมากไ้่มีกองกุม่ใหม่พอทั้งรังก็เป็นน้ำโต๊ะกินแบบหาไซส์ได้แนะน,นั่งกินเยน้ำโต๊ะเลยแบบคุณเขาอยู่ตา่างวตประเทศเขาแตอยากมาเทียวกับมาได้เนาะเพราะว่าไฟในตา่างวัก็ได้แกอนนี่น ีเสือมากินน้ําอยู่นี่ตลอดอ๋อเพิ่นก็ได้ตั้งชื่อนากเสือโอ้่แลนจเือหน่อยแต่ว่า่วนตนนฮะแต่ว่า่วนี้เฮาลาก็ได้มันมนเมินเรือาแล้วเฮาลาไมันสิเมนยนยังเนาะยางฟ้าเฮ็ยางั แอย่งกินปลาแย่างกินเป็ดใหญ่ไดหนอเน้อนางกินข้าก็นอนเอานาะเมนูที่นองนางกินอยู่เนี่ยอยู่ปลานอนอ้น้องีหัวหายกินข้าวเจน่อยข้าวเจียมาเมอเพราะกินข้าวขาไทยเบิ้งก็นอนข้างล่างก็น่ต๊กากว่องตุ้งเนี่อมันเบิ่ดแบก็เลยใส่กองตือกนไว้นาน

ได้ีอยนี่ต้องนี่่กินตอนร่เอ้นีสภาพอาหารข้าวอาหารเพียงว้านี่จะเนี่ยเปจัดเสดแน่อยูปลาน่าจะสนิทกับต้นหยอดเลยอ่ากินซ้าจากมีตั้งกอเอ้านีน้อง นายเบิ่งอีิองหอหลังจากเขากินเผาแล้วก็มาห่อเลื่องท่าอต่อเข้าทีนงใส่ขัวตัวน่ะเห็นบอกขัวขัวตัวเขาเนี่ยไปเห็นลำล่างล่างกันเนาะเข้าทีนางขามขัวตัวนี้ไปต่อเนาะขัวอูยูนี่การถ้ามาซาได้เม่งกระเบื่อตอนนั่งกินเผากนเนี่ยเพี้ยนยูบัดตอนห่อถิงมาถ่ายบริมันไหนก็ใช้ดส่บริเวณศุลุ่นนี่เนี่ย,ย,ยไป

นักท er ่องเที่ยวูที่เขาเคยมาแ้วนะเขาก็จะได้นั่งนี่แหละสพาสาที่นากัากาศ้างล่างอ่วกคนนกลรเนาะีนาใหม่บก็ออดีเลยเานไปจะไปหอยคัวจะไปไทย เช็โต้เมื่อเวลาเข้าวนสลิงไปปุ๊บพอจะขอปั๊บขอใส่จุดใส่ชุดหนึ่งก็ได้